ผมเข้าใจว่าในช่วงที่การเลือกตั้งยังไม่ออกเนี่ยเคยมีความใฝ่ฝันลึกๆของเพื่อไทยว่าตัวเองจะได้ประมาณ370พรรคเดียวด้วยซ้ำเขาเคยฝันแต่ไม่กล้าบอกใครว่าเราจะได้
ฮะ อืม 370
โอ้โฮ
370เคยใฝ่ฝันกันไว้ขนาดนั้น
โอ้
ครั้งนี้กับครั้งล่าสุดเนี่ยเหรอ
ครั้งล่าสุดเนี่ยครับ
สำหรับครั้งล่าสุดเนี่ยนะ
ใช่มีบางคนในพรรคเชื่อว่าเรามีสิทธิ์ได้370จริง
ก็ต้องยอมรับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในหน้าสื่อนะตอนนั้นตอนที่ประเด็นเรื่อง Digital Wallet ถูกประกาศออกมาครั้งแรกโดยคุณเศรษฐาเองเนี่ย
อืม ครับ
10,000 บาท
ตอนนั้นมันบูมจริงๆอ่ะเหล่านั้นก็น่าจะเป็นส่วนของที่มาของความมั่นใจเหล่านั้นด้วย
ใช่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 แต่นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้แถลงนะครับไอ้370ความใฝ่ฝันเนี่ยที่แถลงทางการก็คือแบบครึ่งหนึ่งอะไรเนี่ยเรามีสิทธิ์ลุ้นหรือ270
อื้อฮือ ว้าว โอ้โฮ
270
270
แต่ว่าสุดท้ายก็มาจบที่141
โอ้โฮ
ก็ต่ำกว่าเป้าไปเกือบจะ 50% ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยนะครับคนที่เป็นแกนนำตัวจริงนะครับก็คือคนรุ่นคนที่เป็นลูกน้องคุณทักษิณหมดนะก็คือคนที่เป็นรุ่นคุณปู่ของคนรุ่นปัจจุบันแล้วอะ
ครับ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันคือการ out of touch จากสังคมนะครับทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าไปว่าอย่างนี้ในเพื่อไทยเขาก็มีคนใหม่ๆเยอะนะ
ใช่
แต่คนใหม่ๆของเพื่อไทยก็เป็นคนใหม่ๆที่เป็นลูกหลานของคนเก่าๆไง
นั่นน่ะสิ
อา
ความเป็นคนใหม่ของเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งเป็นคนลูกหลานของคนเก่าๆ
ฮะ
นั้นเมื่อเป็นคนลูกที่เป็นลูกหลานของคนเก่าๆเขาก็อยู่ในสังคมแบบพ่อแม่เขาอะครับก็คือสังคมนักการเมืองที่ร่ำรวย
อืม
สังคมอุปถัมภ์
สังคมอุปถัมภ์นะครับมันก็เลยเป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุที่ความคิดเก่าไงครับ
ครับ
อื
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวของสังคมซึ่งมันเคลื่อนไปเร็วมากกว่านี้แล้ว
ม
ฮะ
นะครับแล้วเวลาเราเห็นเพื่อไทยพยายามจะพูดกับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็เป็นการพูดที่แบบเหมือนที่ผมชอบล้อครับเวลาอยากสื่อว่าเป็นคนรุ่นใหม่ก็ไปหยิบกางเกงยีนกับเสื้อเชิ้ตขาวมาใส่
<laughs> ก็จะดูรุ่นใหม่แล้ว
ก็จะเป็น จะดูรุ่นใหม่แล้ว
ใช่เราเคยเห็นความพยายาม
โอเค ใช่
อยากเป็นคนรุ่นใหม่ไปซื้อเสื้อเชิ้ตขาวยิ่ง
แต่ความ
<laughs> อา
ขาวชัดๆกางเกงยีนน้ำเงินเข้มๆมึงคนรุ่นใหม่
โอ้โฮนี่สิวัยรุ่น
อ๋อ
ถูกต้อง
ใหม่ได้ด้วยการแต่งตัว
ถูกต้อง
โอเค